สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรัก เวลาที่คนเรารักกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราก็พูดจาด้วยกันดีๆ พูดจาด้วยความสุภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใส มีอัธยาศัยไมตรีต่อกัน แต่พอเวลาเราที่โกรธเคืองกัน มีความขุ่นเคืองใจ ไม่พอใจ เราก็มักจะตะโกนใส่กัน ตะคอกใส่กัน อยู่ใกล้กันก็เหมือนกับอยู่ไกลกัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเวลาที่เรารักกัน หัวใจของเราอยู่ใกล้ชิดกัน เราก็จึงไม่จำเป็นที่ต้องตะโกนใส่กัน แต่พอเรามีความเกลียดชัง มีความขุ่นเคืองใจ มีความไม่สบายใจต่อกันแล้ว เราก็อยู่ห่างไกลกัน เราจึงตะโกนใส่กัน ตะคอกใส่กัน พี่น้องครับ ทำอย่างไรเราถึงจะกลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่ง ประการแรกเราก็ต้องลดตัวกูของกู หรือว่าความเป็นตัวเราของเราให้ลดน้อยลง ความเห็นแก่ตัว การเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ การต้องการเอาชนะคนอื่น ทิฏฐิ สิ่งนี้เองที่เป็นกำแพงขวางกั้นระหว่างเรากับคนอื่น ประการที่สอง เราจำเป็นที่จะต้องยอมรับกันและกันให้ได้ ยอมรับในความบกพร่อง ยอมรับในความอ่อนแอ ไม่มีใครที่จะดีไปหมดทุกอย่างในดีมีเสีย แล้วก็ในเสียก็มีดี แม้ในตัวของเราเองแต่ละคนก็มีความบกพร่องด้วยเช่นเดียวกัน ทำไมเราจึงต้องมองแต่ข้อบกพร่องของคนอื่น เขามีข้อดีตั้งมากมาย เราจึงต้องกลับไปหันมองข้อดีของกันและกัน เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะรักกันและกันได้มากยิ่งขึ้น ประการสุดท้ายเราต้องเป็นคนแรกที่จะรัก เป็นคนแรกที่เสียสละเป็นคนแรกที่ให้อภัย เป็นคนแรกที่จะเดินเข้าไปหาคนอื่น เหมือนดังที่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ยอมถ่อมตนลงมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ ไปอยู่กับคนบาป ไปอยู่กับคนอ่อนแอ และช่วยเหลือเขาให้รอดปลอดภัย และเราจะได้ทำพระวาจาของพระเจ้าให้สำเร็จไป นั่นก็คือท่านทั้งหลายจงรักกันและกัน เหมือนดังที่เรารักท่าน ขอพระอวยพร